โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแมพที่มีชื่อว่า Project New World กันนั่นเองนะครับ อย่างที่มีคนขอมาแล้วครับว่าพี่ครับสอนหาดาบทั้งหมดในเกมหน่อยครับ โอเคนะครับช่วงนี้ผมก็จะมาสอนหาทั้งหมดในเกมนะครับนะ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เพราะว่าผมก็หาข้อมูลมาแบบว่าละเอียดยิบได้แค่นี้จริงๆนะถ้าขาดอะไรก็บอกกันได้นะครับอ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ ดาบคาตานะเล่มนี้นะครับ วิธีการหานะครับนั่นก็คือมาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับนี่ราคาอยู่ที่ 1,200 นะครับนะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเพราะว่าผมมีแล้วนะครับ ราคาที่ 1,200 นะครับ ดาบต่อไปนะครับดาบต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเลยแล้วกันนะครับนะขอแบบข้ามเลยแล้วกันนะ โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับดาบอลองก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะโอกาส drop อยู่ที่ 5% นะครับนะ ก็ skill ก็ผมยังไม่มีนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวคลิปหน้าๆแล้วกันนะขอหาก่อนแล้วกันพอดีไม่มีนะครับนะเอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับ ดาบต่อไปก็เป็นอะไรนะ เป็นดาบคู่นะซึ่งดาบคู่เนี่ยหลายๆคนก็ยังหาไม่เป็นนะมันหายังไงครับพี่อะไรผมจะพาไปดูกันนะให้ทุกคนไปที่เกาะนี้นะครับ เกาะตรงนี้นะครับนี่เห็นปะ ให้ทุกคนไปที่เกาะ เลเวล350นะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เรามาถึงกันแล้วให้ทุกคนตรงมาตรงนี้เลยนะครับนะ ตรงมาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายมานะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นตัวละครที่มันใส่อะไรกันเรียก ใส่ถุงครอบหัวเอาไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเก็บตังก่อนโอเค ซึ่งตรงนี้นะครับนะก็เลยเป็น2อย่างนะครับอย่างแรกเลยครับตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็น ตัวที่เอาไว้อะไรอะ ตัวที่เอาไว้ลบผลปีศาจนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่สังเกตนะครับ ด้านล่างนะก็มีว่า SS S 2 SS นะครับก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับนะ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 100,000นะครับ อันนี้คือ V1 นะแล้วก็ V2 นะซึ่งวิธีการทำ V2 ก็แค่ไปหาพวกวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มาทำนะครับตามนั้นแหละนะโอเค ต่อไปนะครับก็เป็นกระบองของซาโบนั่นเองนะครับ ซึ่งกระบองซาโบก็อยู่ตรง เกาะมารีนเล็กตรงนี้นะครับนี่นะซึ่งไอ้เจ้าเกาะตรงนี้เนี่ยผมก็ขอไม่พาไปนะเพราะว่าผมก็เคยอัดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นภาพที่แบบขึ้นคลิปให้ละกันนะครับ ตามนี้ลองได้นะครับ กระบองก็ราคาอยู่ที่ 250,000ใช่ด้วย 250,000นะครับโอเคนะครับ ราคา 250,000นะครับ ต่อไปก็เป็นอาวุธสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งอาวุธสุดท้ายนี้คือกระบองนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้ากระบองเนี่ยก็ต้องไปที่เกาะ ซึ่ง จริงๆเนี่ยเกาะมันก็น่าจะเป็นทางด้านของเกาะสกายเปียเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสเลเวล700นะครับนะ ผมไม่สามารถขึ้นเกาะสกายเปียได้นะเนื่องจากผมกระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถบินได้นะครับนะ ก็เลยขึ้นให้ทุกคนดูไม่ได้ว่าผมมีภาพให้นะครับนี่ ก็เป็นหน้าตาของบอสตัวนี้นะครับ ก็โอกาส drop อยู่ที่ 15% นะครับ แล้วก็ของแต่งที่เป็นหน้ากากมันด้วยนะ อีกประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์วะ ช่างมันเถอะนะ ลืมแล้ว <laughs> เอาล่ะ แล้วก็ดาบสุดท้ายที่ไม่อยากพูดถึงก็คือโยรุนั่นเองนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าโยรุมันหายังไงนะครับ จ่ายตังค์ไซเวนโอเคนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับในคลิปหน้าจะสอนทำอะไรก็ รอดูนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู